ว่ากันว่าภาวะผู้นำเนี่ยก็เหมือนกระดูกสันหลังของสังคมเลยนะครับ แต่พักหลังๆเนี่ยมีคำถามหนึ่งที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ก็คือว่าอะไรกันแน่ที่สร้างผู้นำที่ดีขึ้นมาจริง ๆ คือไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถนะครับ แต่เป็นเรื่องของคุณธรรม เรากำลังพูดถึงผู้นำที่มีเป้าหมายทางศีลธรรมนั่นเองครับ แล้วคำถามที่ว่าผู้นำที่มีคุณธรรมเนี่ยสร้างขึ้นมาได้ยังไง โอ้โหคำถามนี้แหละครับที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่เลย ที่นักวิจัยเขาพยายามจะต่อกันให้ได้ และในครั้งนี้เราจะมาสำรวจหนึ่งในความพยายามที่จะหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ แล้วการตามหาผู้นำที่มีคุณธรรมเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องในตำราหรือทฤษฎีนะครับ คือตอนนี้สถาบันการศึกษาชั้นนำของโลกเนี่ยเขาทุ่มเทกันอย่างจริงจังเลย เพื่อจะหาคำตอบให้ได้ว่า เราจะสร้างหรือจะบ่มเพาะภาวะผู้นำแบบนี้ขึ้นมาในโลกความจริงได้ยังไง ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้แบบลึกซึ้งขึ้น เราจะมาเจาะลึกการวิเคราะห์เชิงคุณภาพที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่งครับ ซึ่งก็คือโครงการพิเศษที่กินเวลา 1 ปีเต็มๆ ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด โครงการนี้เนี่ยเขาตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย คือเพื่อสร้างผู้นำที่มีเป้าหมายทางศีลธรรมครับ ลองนึกภาพตามนะครับ โครงการนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นห้องทดลองสำหรับสร้างผู้นำเลยก็ว่าได้ เป็นที่ที่นักวิจัยเขาอยากจะรู้คำตอบจริง ๆ จังๆ ว่าไอ้เป้าหมายทางศีลธรรมเนี่ยเราจะปลูกฝังมันขึ้นมาอย่างตั้งใจได้หรือเปล่า โอ้โห แล้วเป้าหมายของโครงการนี้ก็คือไม่ธรรมดาเลยครับ คือมันทะเยอทะยานมากๆ ไม่ใช่แค่สอนทักษะการจัดการทั่วๆไปนะ แต่เขามุ่งไปที่การพัฒนาภาวะผู้นำทางศีลธรรมโดยตรง ช่วยให้ผู้เข้าร่วมได้บ่มเพาะเป้าหมายทางศีลธรรมของตัวเอง เพิ่มการตระหนักรู้ในตัวเอง ไปจนถึงการสร้างความเข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่างและปลูกฝังความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยครับ พอรู้เป้าหมายแล้วก็คงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า แล้วใครกันล่ะที่ถูกเลือกให้เข้ามาอยู่ในโครงการที่มันเข้มข้นขนาดนี้ อ่ะ เรามาดูกันครับว่าคนกลุ่มนี้เป็นใคร จากคนสมัครเป็นร้อยๆนะครับ มีแค่ 25 คนเท่านั้นที่ถูกเลือกเข้ามา โอ้โห แค่ตัวเลขนี้ก็บอกได้เยอะเลยนะครับว่าโครงการนี้มันพิเศษแล้วก็เข้มข้นขนาดไหน และ 25 คนนี้เป็นใคร โห โปรไฟล์ของแต่ละคนนี่น่าทึ่งมากครับ ทุกคนเป็นทหารทำที่ยังประจำการอยู่ แล้วก็ทหารผ่านศึก เป็นกลุ่มคนที่ผ่านการคัดเลือกมาอย่างดีเลย แล้วทุกคนก็กำลังเรียนต่อปริญญาโทหรือเอกที่ฮาร์วาร์ดด้วยนะ ในสาขาธุรกิจ กฎหมาย หรือไม่ก็นโยบายสาธารณะ คือพูดง่ายๆว่าเป็นกลุ่มคนที่ชีวิตเขาอุทิศให้กับการบริการสาธารณะอยู่แล้ว ประสบการณ์ของพวกเขาเลยยิ่งสำคัญมากๆกับงานวิจัยชิ้นนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครอยู่ในโครงการ ทีนี้มาถึงคำถามใหญ่เลย ความท้าทายของนักวิจัยก็คือ แล้วเราจะศึกษาจะวัดผลสิ่งที่มันจับต้องยากขนาดนี้อย่างคุณลักษณะ หรือคุณธรรมของคนได้ยังไง ใช่เลยครับ จะไปวัดการเติบโตทางศีลธรรมที่เป็นเรื่องข้างในจิตใจคนเนี่ย มันจะวัดกันยังไง มันยากมากๆเลยนะ และทีมวิจัยเขาใช้วิธีไหนกันล่ะ ในการศึกษาเรื่องนี้ คำตอบก็คือ เขาใช้แนวทางที่เรียกว่าปรากฏการณ์วิทยาครับ ชื่ออาจจะฟังดูวิชาการนิดนึงนะ แต่จริง ๆ แล้วหลักการมันง่ายมากเลย ก็คือแทนที่จะเอาแบบทดสอบไปวัดจากข้างนอก นักวิจัยเลือกที่จะทำความเข้าใจประสบการณ์ตรงของผู้เข้าร่วมแต่ละคนเลย คือมองผ่านมุมมองของพวกเขาเอง ฟังจากสิ่งที่พวกเขาเล่าออกมาเองเลยครับ แล้ววิธีเก็บข้อมูลของเขาก็ตรงไปตรงมาเลยครับ ขั้นแรกเลยนะ ก็ให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยเขียนบันทึกสะท้อนความคิดของตัวเองออกมา พอเขียนเสร็จขั้นที่ 2 ก็ให้นำเสนอเรื่องราวประสบการณ์ของตัวเอง แล้วสุดท้ายนักวิจัยก็จะเอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมาวิเคราะห์หาประเด็นสำคัญ หรือที่เรียกว่าธีมที่มันโผล่ขึ้นมาซ้ำๆครับ หลังจากที่โครงการดำเนินไป 1 ปีเต็ม เก็บข้อมูลวิเคราะห์กันอย่างเข้มข้น ก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครับ ผลลัพธ์มันคืออะไร นักวิจัยเขาค้นพบอะไรกันแน่ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับ เพราะการวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยมันชี้ไปที่ปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนหัวใจของการพัฒนาคุณลักษณะเลย ซึ่งก็คือสภาพแวดล้อมครับ ในงานวิจัยเขาสรุปไว้แบบนี้เลยครับ ซึ่งผมว่ามันทรงพลังมากนะ เขาบอกว่าการสำรวจครั้งนี้ชี้ให้เห็นถึงบทบาทของสถาบันการศึกษา ในฐานะที่เป็นฉากทัศน์สำคัญ ซึ่งคุณลักษณะได้รับการพัฒนา พูดง่ายๆก็คือ สถาบันการศึกษานี่แหละครับ คือพื้นที่สำคัญที่ตัวตนและคุณธรรมของคนเรา มันถูกสร้างขึ้นมา ดังนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า การพัฒนาทางศีลธรรมเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ หรือเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับ แต่มันต้องการสภาพแวดล้อมที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีเป้าหมาย มีโครงสร้างที่ชัดเจน เพื่อส่งเสริมให้คนได้เติบโตในด้านนี้โดยเฉพาะ แล้วเรื่องนี้มันสำคัญยังไงกับภาวะผู้นำสาธารณะ สำคัญมากๆเลยครับ อย่างแรกเลยคือมันช่วยยืนยันว่าโครงการพัฒนาผู้นำที่ตั้งใจทำเนี่ยมันได้ผลจริง 2 คือมันชี้ให้เห็นว่าบทบาทของมหาวิทยาลัยมันมีอะไรมากกว่าแค่การสอนหนังสือในตำรา และ 3 มันเหมือนเป็นแผนที่นำทางให้เราเห็นเลยว่า เราจะสร้างผู้นำที่มีคุณธรรมขึ้นมาได้ยังไง และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม ในที่ทำงาน ในชุมชนของเรา หรือแม้แต่ในครอบครัว เราทุกคนจะช่วยกันสร้างพื้นที่ที่มันส่งเสริมการเติบโตทางศีลธรรมอย่างตั้งใจแบบนี้ ให้เกิดขึ้นจริงได้อย่างไร